สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสตางค์จะซื้อของไปฝากคุณพ่อนะคะ นี่น้องสตางค์จะซื้อเป็นข้าวกล่องกับน้ำนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าน้องสตางค์ซื้ออะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ น้ำเกลือแร่มีไหม
นี่ไงน้ำเกลือแร่ น้ำเกลือแร่ในตู้นะ
นี่ไงสปอนเซอร์
เอาสปอนเซอร์หนึ่งขวด
ได้มาแล้ว
เอาขนมด้วยหนึ่งชิ้นนะ
ขนมเอาแซนด์วิชให้พ่อ
แซนด์วิชหนึ่งแค่นั้นละค่ะ
จิตจังเลย
อันนี้เหลืออะไรบ้าง
โอ้มีไข่ตุ๋นด้วยคุณพ่อน่าจะชอบ
เอา พะแนงไก่ดีกว่า
แกงไก่นี่เราก็ได้มาแล้วนะคะ มีข้าวกล่องมีน้ำ2 ขวด มีแกง มีสปอนเซอร์ แล้วก็มีแซนด์วิชนะคะ นี่ เดี๋ยวเรานำไปให้คุณพ่อกันเลยค่ะ คุณพ่อยืนโบกรถอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่คุณพ่อน้องสตางค์เอาของมาฝากค่ะ เย่ เยอะเลย
อะไรบ้าง
มีข้าวกล่อง มีสปอนเซอร์ มีแกง มีขนมปังด้วย
เอาไหมพ่อนอนอยู่นี่เลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
ฮะ เดี๋ยวพ่อใส่อะไร
ค่ะพ่อจะได้มีแรงทำงานค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรา
ไม่พ่อกลับเลยใช่ไหมเนี่ยเอาให้ขนาดเนี้ย
<laughs> พ่อจะได้มีแรงทำงานค่ะ
ไม่ใช่ พ่อจะได้มีแรงยืนโบกรถนะคะ
เอาไปกินนะพ่อหมดเลยเนี่ย เอาโอ้ ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวพ่อไปกินข้าวทำงานก่อนค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรากลับกันก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย